สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสื่อธรรมนำใจดำเนินรายการโดยผมพีรพงษ์เคนทรพักษ์ครับ เอพิธีกรสาวไปไหนนี่เห็นว่าไม่ได้ค่าตัวนี่ไม่มาเลยนะเนี่ยฮะนี่มาจากไหนนี่หนูโบมาจากไหนครับ
ก็ถือสังฆทานมาก็ต้องไปทำบุญสิคะ
ไปทำบุญ
ใช่ค่ะ
ไปทำที่ไหนครับนี่
ก็ทำที่วัดสิคะพี่
โดนอีกดอกแล้วเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมว่าการทำบุญแล้วได้อานิสงส์อะไรบ้างเนี่ย
ก็ไม่รู้ค่ะ เขาพาไปทำก็ไปค่ะ
เออเข้าสู่ประเด็นวันนี้เลยนุโบ
ค่ะ ค่ะ ประเด็นอะไรล่ะคะพี่ฟิล์ม
เราทำบุญไปเพื่ออะไร
อือฮึ
นั่นไง สงสัยไหม
ก็สงสัยอยู่นะคะ
แล้วทำบุญแล้วได้อะไรกลับคืนมาบ้าง
ค่ะ
อืมวันนี้เรามีพระอาจารย์มาด้วย มาตอบคำถามกับเรา
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังธรรมะในหัวข้อการทำบุญกับท่านพระอาจารย์อาคมอัตตคุตโตพร้อม ๆ กันเลยเนาะหนูโบเนาะ
ค่ะ
ไป
ไป
เออ น้องโบพี่ว่ามันมันแปลกๆไงไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ช่วง
ถามคำ
ตอบธรรม
ค่ะคิดว่าการทำบุญแล้วได้อะไรคะ
ได้ปัญญาครับผม
อืมได้ปัญญานะคะ
ได้ปัญญาทำให้เรามีสติเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
ทำบุญแล้วได้อะไรทำบุญก็ได้ความสุขใจสิครับ
ค่ะ
ได้ความสุขใจทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ
ค่ะ
ได้ความรู้สึกดีๆ ที่เราบริสุทธิ์ใจที่จะทำครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าทำบุญก็ได้บุญนะครับทำบาปก็ได้บาปทำชั่วก็ได้ชั่วทำดีได้ดีครับ
ค่ะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อยากจะถามคุณตาว่าเฮ็ดบุญแล้วได้อีหยังคะคุณตา
เฮ็ดบุญแล้วก็คือเฮาก็มีจิตใจสะอาด
ค่ะ
เออจิตใจบริสุทธิ์อืมคือดีใจ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจกับภูมิใจคือว่าแม้นสิได้หรือบ่ได้ก็ช่างแต่ว่าทำไปแล้วก็คือว่าเฮาสบายใจ
ค่ะ
ที่พี่เฟรมกับน้องโบถามทำบุญเพื่ออะไร ก็ทำบุญก็เพื่อให้ได้บุญนั่นแหละ แต่จริง ๆ แล้วความหมายของบุญก็คือ บุญแปลว่าความสุข หรือหมายถึงสุขใจนั่นเอง คนเราถ้าเย็นกายสบายใจไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก่อนทำขณะทำแล้วก็หลังทำมีความสุข นั่นก็เรียกว่าเป็นบุญ มีตัวอย่างเหมือนกัน อย่างโยมมีเศษอาหารทิ้งไปมีสุนัขมากินโยมก็ยังได้บุญเลย การทำบุญไม่จำเป็นว่าต้องทำเยอะทำน้อย มันอยู่ที่เจตนา ขอให้เราได้ทำแล้วมีความสุข สิ่งนั้นก็เป็นบุญหมดนั่นแหละ ท้ายนี้ก็ขอฝากไว้หน่อยสำหรับคนที่จะทำบุญ ก็คิดไว้อย่างว่า วิชาดีเป็นสหายเลี้ยงชีวิต ภรรยาสนิทเป็นสหายในเคหา บุญกุศลเป็นสหายสนิทเมื่อใกล้มรณา จงคบหาสำคัญให้มั่นเอ่ยขอเจริญพร
อ๋อ
อ๋อ
สาธุ
สา ธุ อย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะ การทำบุญมันก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปนะคะจุดมุ่งหมายจริง
เออ
ๆ ก็ทำบุญก็เพื่อให้ได้ความสุขสุขกายสบายใจอะค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับทำแล้วไม่ต้องเบียดเบียนตนเอง ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อันนี้ก็ได้บุญแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอบพระคุณท่านพระอาจารย์อาคมอัตตพุทโตด้วยที่มาชี้แนะในเรื่องของการทำบุญในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ผมนุโบขา
ค่ะ
ใกล้จะถึงวันวิสาขบูชาแล้วนะครับ
ค่ะ
ผมนี่มีนัดใครไปทำบุญหรือยังเนี่ย
ก็คงไปทำบุญกับครอบครัวค่ะ
อืมทำกับครอบครัว
ค่ะ
อืมก็ดี
ค่ะ ก็ก็ดีนั่นแหละค่ะ
ครับผม เชิญชวนท่านผู้ชมหน่อย
ในวันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ มาทำบุญอยู่ที่วัดใกล้บ้านของท่านนะคะ
ครับ ครับผมในวันที่ 18 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะฮะผมรัฐบาลนี่เขาบอกนนโยบายออกมาด้วย
ค่ะ ก็ ค่ะก็
ให้คนไทยใส่ชุดขาวเออแล้วก็ปักธงชาติแล้วก็ปักธรรมจักรด้วยธงธรรมจักรด้วยนะครับผมเชิญชวนทุกท่านด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ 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 ในวันที่ 18 ถึง 24 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ครับ
ที่วัดประชานิยมของเรานะคะ จะมีการทำบุญตักบาตรมีการปฏิบัติธรรม
อืม ครับผม
นะคะ
วันที่ 21 ถึงวันที่ 22 นี้ครับ โรงเรียนอนุกูลนาลีจะมาเข้าค่ายอบรม
ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมและจริยธรรมด้วยนะครับผม
ค่ะก็จะมีคณะพระอาจารย์จากศูนย์เผยแผ่พุทธธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นพระวิทยากรในครั้งนี้นะคะ
ครับผมรูป ใช่เลยครับผม
ค่ะ สามารถติดตามเอ่อพวกเราได้นะคะ ทาง Facebook นะคะ ศูนย์เผยแผ่พุทธธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ขึ้นมาด้านล่างเลยครับและอีกคนทางหนึ่งนะหนูโบนะ
ค่ะ ก็คือทางสถานีวิทยุของเรานะคะก็คือรายการธรรมะวาไรตี้นะคะ
ครับ
เด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดีนะคะทางขึ้น
อืม
93 เมกะเฮิรตซ์นะคะ
อ่า
เวลา 21นาฬิกาถึง 22นาฬิกาทุกวันศุกร์นะคะ
อืม ครับสำหรับวันนี้รายการสื่อธรรม
นำใจ
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ ช่วง
บอกข่าว
เล่าธรรม
ขอเชิญชวนชาวพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งทางวัดประชานิยมนั้นได้จัดให้มีงานตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคม ก็อยากจะเชิญชวนชาวพุทธ โดยเฉพาะชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นได้ร่วมเข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมสร้างบุญกุศลเจริญพร
การทำบุญไม่จำเป็นว่าต้องทำเยอะทำน้อย มันอยู่ที่เจตนา ขอให้เราได้ทำแล้วมีความสุข สิ่งนั้นก็เป็นบุญหมดนั่นแหละ
ในช่วงของถามคำ
ไหลกดบันทึก มันต้องไหลแมันบ่นี่เลย
ครับมันก็ยุ่งสิครับถ้ามันทายไปมันก็สิเวลามันสิลดลงไปเรื่อยๆ
โอ้ แน่.